เฮ้ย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 โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอไอคอนไอคอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยกิ้งหลบมาดิกิ้งหลบ มาพลัง ลื่น ดาว มีใครเคยเห็นบ้างสำหรับเกมไดโนเสาร์ Simulator ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นไดโนเสาร์ที่คาบดาบกันนะทุกคน คาบดาบเนี่ยแปลกไม่พอ แต่เรายังสามารถคาบดาบไป parry กับศัตรูได้อีกต่างหากโอ้นี่มันแปลกเกินไปแล้วนะทุกคน รูปแบบเกมเนี่ยเหลือจะเชื่อเหลือจะคิดได้เลยนะ สุดจะคิดได้จริงๆ ไม่มีใครทำอีกแล้ว ความแปลกใหม่นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอาล่ะและเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวกระผมพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับ เราจะไปหยุดการสูญพันธุ์กัน เกมนี้มีชื่อว่า DinoBlade นะ มาแล้วและนี่ก็คือไดโนเสาร์ของเรานะทุกคน ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ หลังสันหลังยาวนะทุกคน ใครรู้ชื่อเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บดาบกัน เฮ้ย ดาบนี่มันเหมือนดาบในบลีชเทพมรณะเลยว่ะทุกคน เราคาบได้ไหม เราคาบได้เป็นไงแล้ววิวัฒนาการขั้นสูงสุดฟันได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่มันเป็น combo อะไรกันครับเนี่ยโคตรเท่โคตรจ้าบโคตรโหดโคตรอันตรายเลยเฮ้ยโหดูเราเจอมินิไดโนเสาร์ทุกคนเราสามารถล็อก target ได้นะแล้วก็ฟัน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 กระโดดจ้วง combo ชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นไงแล้ว พี่เท่ไหมน้องเห็นพี่อย่างนี้นะโอ้โหหลังเราสีแดงด้วยนะทุกคนเหมือนเลือดสาดติดเราอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเราคลิกขวาเพื่อบล็อกการโจมตีได้นะทุกคนมาดูซิว่าเราจะบล็อกการโจมตีนี่ไง นี่ไงแล้วก็ฟันสวนฟันสวนฟันฟัน ฟันจนสวนบ้ามเอาเฮ้ย ฟันไม่โดนฟันไม่โดนได้ไงวะมาดิมาดิเรามีบล็อกด้วยเรามีบล็อก ตอนนี้เข้าสู่โหมดสอนเล่นนะทุกคนโอเคภาพก็สวยอยู่นะทำเป็นเล่นไปทุกคนกระโดดได้ด้วยนะครับเป็นไดโนเสาร์ที่กระโดดได้นิดหน่อย ถ้าบินได้นี่คือเฮ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วเรากด control นะเพื่อที่จะตีหนัก ตีหนัก เป็นไงเล่า โอ้โห ไม่เบาเลยเนี่ยไอ้น้องพี่นี่ความสามารถขั้นสูง level up ด้วย นี่เป็นเกมเก็บเวลเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ยโอ้เป็นเกมเก็บเวลแถมมีอะไรเนี่ยอันนี้คือจุด save นะทุกคน ว้าว checkpoint และ teleport ได้ไง เรา teleport ได้ต้องกดค้างเหรอ โอ้โหเข้าหน้าโหลด teleport ซะอย่างนั้นนะ เรา warp กลับมาที่จุดเดิมนะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์เกิดมาใหม่ตรงจุดที่เราฆ่าไปแล้วนะโอเคไม่เอาไม่เอาเราไปกันต่อนะทุกคนดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าเรา กด shift ค้างนะ Tab เพื่อ dodge โอ้เรากลิ้งหลบได้ โอ้โหอย่างนี้นี่เองความเฟี้ยวของไดโนเสาร์กลิ้งหลบเป็นไงล่ะ มีอะไรนอนอยู่ไหมนะไม่ใช่นะเป็นหินเราออกมาจากน้ำตกนะครับ ป่าดงน้ำตกมาเจอไอ้ตัวจิ๋วไอ้ตัวจิ๋วต้องโดน ไอ้หนัก แล้วก็กลิ้งหลบแล้วก็ฟัน สองทีตาย ตรงนี้มีของให้เก็บนะครับ เก็บอะไรก็ไม่รู้นะเก็บไปก่อนนะครับ มีวิญญาณของไดโนเสาร์ ตรงนี้มันมืดไปหน่อยไหมพี่ ขอแสงไฟหน่อยเฮ้ย โอ้ นี่มันบอกว่ามี เลือดนะให้เราใช้ด้วยเหรออ๋อเราสามารถเพิ่มเลือดได้เอ้ย บล็อกดิบล็อก เฮ้ยบล็อกเลยบล็อกเถอะ ก่อนตายก่อนตายหิวก่อนโอ้ยเราหิวได้เราหิวได้ ผมแค่อยากลองใช้ฮิวเฉยๆนะทุกคนผมอยากลองใช้ฮิวเฉยๆมาดิ โอ้ยโอ้ยทำไมกดบล็อกไม่ติดวะบล็อกไม่ค่อยจะติดเลย healing เรียบร้อยเรามีเขาเรียกว่าเพิ่มเลือดนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรขวดเลือดของ Elden Ring เขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนลืม นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่กด C เพื่อชาร์จคลื่นพลังโอ้โห โอ้บังใครปะเนี่ย ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย เดี๋ยวลองใช้ดูซิทุกคนเฮ้ยเรามีจุด save นะ ขออนุญาตกดจุด save ก่อน เราก็จะกดคลื่นพลังคลื่น ล้างบุม วะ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  เปียง combo เรายังโหดอะ combo ต่อเนื่องเป็นไงล่ะตายทุกตัวตัวนี้หวดแบบ ดาบหนักอุ้ยโอ้โหไม่ทันดาบหนักเราเหวี่ยงไม่ทันนะ เฮ้ยอย่าตีอย่าตีโอ้เรามองการโจมตีมันไม่ออกเลยอะทุกคน มองยากอยู่นะไปเรายิวทีนึง ปรึงปรึงข้างหน้ามีตัว อะไรอะ ลางคือเต่า โอ้โหมันกิ้งฟันมันกิ้งฟันมาดิ มาเด้กิ้งหลบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว กิ้งหลบมาตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนอันดับแรกต้องวิ่งก่อนแล้วก็ รังคือเต่าโอ้ยโอ้โหโดนฟันโดนฟันเดี๋ยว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  อย่า รังคือเต่า เต็มหน้า เล็งตัวหลังโดนตัวหน้ามันเป็นไปได้ยังไงครับ เป็นได้ยังไงครับเนี่ยโอ้เหมือนจะเป็นทางขึ้นเลยเนี่ย เป็นทางขึ้นจริงด้วยนะทุกคน เราต้องใช้ step ในการโดดเลยนี่ อันนี้เป็นซอกอะไรอะทุกคนอย่าบอกนะว่าซอกโหลดฉากอะเข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ทุกคนทางตันโอเค ทางตันเราก็ไม่ไปนะเราใช้การกระโดดตรงนี้หรือเปล่า การกระโดดไต่เขาอึ๊บอึ๊บไม่ใช่ โดดฝั่งนี้โดดฝั่งนี้อึ๊บ อึ๊บ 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 อึ๊บอ้าวเฮ้ยเกาะดิเกาะเกาะไม่ยอมเกาะเว้ย เราต้องไปฝั่งไหนอะ เราต้องโดดฝั่งไหนครับหรือว่ารูนั้นว่าถูกแล้วป่ะทุกคน อาจจะเป็นรูนั้นเนาะพา รังขึ้นเตา อ้าวไม่ใช่เว้ยทางไหนเนี่ยโอ้มันมีทางนี้ทุกคนโอ้โหตรงจุด save เราโอเคทุกอย่างเต็มเปี่ยมนะทุกคนเติมชายเติมชายเรามาแคมป์ไฟของเราโอเคเราก็ต้องขึ้นมาทางนี้นะฮะมันบอกให้เราขึ้นมาทางนี้เราก็ต้องขึ้นมา เมื่อขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยก็จะเจอกับไดโนเสาร์ที่รออยู่เบื้องหน้าบอสทุกคนเฮ้ยคีล่าเดอะเอ็กไซ เราพาลังขึ้นเต่าก่อนเลยไหม รังขึ้นเต่า มาเอามาเลย ใส่ดิชุดใหญ่ชุดใหญ่ เจอ combo หน่อย โล่แตกโล่มันแตกแล้วทุกคนโล่มันแตกแล้วมาเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะเหมือนมีเสียงตัวข้างๆเลยเพื่อนบ้านปะเนี่ยอ๋อมีตัวเชียร์อยู่ข้างบนทุกคน มีตัวเชียร์อยู่นี่ไงกิ้งหลบป่ารังขึ้น เตาปุ่ม เป็นไงแล้วเราก็เข้าไปฟันฟันฟัน มา เสยเสยบึ้มเสยเสร็จบึ้มบึ้มบึ้มกิ้งหลบ กิ้งหลบสองทีกิ้งหลบมาสองทีมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ต้องใจเย็นนะทุกคนอารังขึ้นเตา ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เกิดการ combo เกิดขึ้น เกิดการ combo เกิดขึ้นมาปื๊ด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 ปุ้ม เราใช้เทคนิคนี้แหละอยู่เลือดก่อนทีนึงมา รังขึ้นสารฟ้าเป็นไงล่ะแล้วก็วิ่งเข้าไปตี หัว ลงคอลงคอลงพุงตายไปเลย เรามี skill ใหม่นะทุกคนว้าวเยี่ยมเลยเรา up skill ได้นะ Meteor Dash หรอชื่อโคตรเท่เลย Meteor Slide แล้วเราดู Meteor Dash สิโอ้ยเคลื่อนที่พริบตาทุกคนปริ้วโอ้โห ท่าโคตรเท่อันนี้โดดฟันจุ๊จุ๊อันนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้โอ้โหอันนี้หยุดแข็งทุกคนทำให้คำรามให้มันกลัวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ชาร์จพลังโอ้โห โคตรเท่เราเอา Meteor Dash นะทุกคนขอซื้อเลยละกันมาดิเป็นไงแล้วอันนี้ได้อีกไหมเนี่ยได้อันเดียวนะทุกคนขอลองใช้ดูก่อนเลย ว้า Meteor Dash โคตรเท่โคตรจ้าบมาเดี๋ยวเราไปลองใช้ skill กับไอตัวข้างหน้านะทุกคนแต่ไม่รู้ว่า mana ของเราเนี่ยที่ใช้ไปจะรีขึ้นมาอย่างไรนะถ้าเราไม่กด warp ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกด warp กด save แล้วกด warp ตรงนี้แหละให้มันจบๆกันไปนะทุกคนมาถึงจุด save ละเราก็จะอ๋อมันเต็มให้เลย mana มันเต็มให้เลยทุกคนโอเคเยี่ยมเลยมาเดี๋ยวเราจะโดดข้ามตรงนี้ไปกันนะคนโหเราต้องห้ามโดดพลาดเด็ดขาดเลยนะดูข้างล่างสิถ้าโดดไปนี่โดนลุมกระทืบแน่นอนชาร์จนิดนึงนะครับชาร์จนิดนึงแล้วก็โดดว้ารอดมาได้อย่างสบายใจเฉิบตรงนี้มีวิญญาณให้เก็บนะครับโซเป็นโซตรึงตรึงแล้วเราก็จะมาฟาดฟันในตัวนี้ตัวนี้ ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอคิดว่าแน่ โอ้ยโอ้ย เรา parry ยังไงวะต้องกดให้พอดีเหรอ เอ้ยเดี๋ยวมีตัวเล็กโผล่มาจากไหนเนี่ยมองไม่เห็นนะทุกคนโอเคหิวเลือดก่อน จึงหิวเลือดทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะมุ่งตรงไป เราเจอไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่อยู่2ตัวนะครับอันดับแรกเราขอ พา ร่างขึ้นเตา เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งมาดิมาดิ ไม่โอ้โหมัน2ตัวเราปล่อยพลังได้ไหมแฟชประกายแสงประกายแสงแห่งโคโนฮะมาดิตายแล้วหนึ่งตายแล้วสองเรียบร้อยอ่ะมองนะแจ๊ เราฟาดทีเดียวได้ถึง2เลยนะครับ skill เราโคตรแรงอ่ะตอนนี้เราเหนื่อยนะครับขอเดินนิดนึงโอเคตรงนี้มีอะไรให้เก็บด้วย เก็บเรียบร้อยได้ SP คือ mana หรือเปล่า ข้างล่างลงได้นะครับ ลงได้ก็ลงแต่เราลงแบบใจเย็นๆดีกว่า โดดไปแบบทันควันอาจจะโดนอะไรก็ได้นะครับ นี่เราลงมาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอไอคอนไอคอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวใหญ่นะครับมาพลังขึ้น ดาว โอ้โหมันมีพลังดินมาโอ้ยกิ้งหลบ กิ้งหลบมาดิกิ้งหลบ พันสามทีใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ พันสามทีใช่หรือไม่เราก็ชาร์จป่า รางเชื่อนะดาว มองนะแจ๊ นึกว่าจะเก่งโอ้โหค้อนมันเอามาใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ไม่ได้นะทุกคน โอ้นึกว่าจะแน่ที่ไหนได้แพ้เด็กป.4 หมอนี่ อันนี้เหมือนเป็นทางตันเลยนะครับไม่น่าสำรวจอ๋ออันนี้คือทางที่เราลอดผ่านมาไม่ได้นี่ว่า เราต้องมาทางนี้นะทุกคนอ๋อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเจอกับดวงจันทร์เราเจอจุด save แล้วนะครับเราก็จะมา save ตรงนี้แล้วเราก็จะไปต่ออีกนิดนึง เรากด save ก่อนเพิ่มเลือดเรียบร้อยอ้าวเลือดไม่เพิ่ม ทำไมเลือดค่อยไปเพิ่มกด warp ก่อนนะกันเพิ่มเลือดนิดนึงนะทุกคนไปไหนเราเดินต่อไปข้างหน้าดูซิทุกคนดูซิว่าเราจะเจอกับอะไรที่อยู่เบื้องหน้าเรา นั่นเป็นตัวอะไรอะทุกคนไดโนเสาร์โอ้ยมันคำรามมันคำรามทุกคนตัวโคตรใหญ่เลย เฮ้ยโหนี่วิ่งหนี เราแห่กันวิ่งหนีมาบานเลยนะทุกคน โอ้ตายแล้วนี่เราต้องไปเจอไอ้ตัวยักษ์ใหญ่นั่นหรือนี่สิ่งที่เราต้องไปเผชิญกับเบื้องหน้าคือไอ้ตัวบ้านั่น เราจะรอดไหมทุกคน รอรับชมไปพร้อมกับผมนะครับหรือใครที่อยากลองเล่นก็ไปโหลดมันเล่นได้นะฮะเอ้ยโอ้โหทำไมเหลือตัวแค่นี้เนี่ย เมื่อกี้เจอตัวยักษ์ใหญ่ทำไมตอนนี้เหลือตัวแค่นี้อะ กระโดดตึม เหยียบคอแล้วก็ สะวกคางสะวกคาง ตีหมู่ level up ไงและเลเวลเรา up ไงเอ้ยโหมันยังมีชีวิตรอดอยู่ตัวหนึ่งได้ยังไงได้ยังไงมีอีกไหมไม่มีอะไรนะทุกคนเราไปกันต่อดีกว่าเผื่อเบื้องหน้าเนี่ยเราจะเจอไก่ตัวยักษ์เวรนั่นนะเราอาจจะต้องสู้กับเขานะครับทุกคน ตายและรอรับชมไปพร้อมกันนะครับงานนี้ ตรงนี้มีหินงอกหินย้อยเราไม่สำรวจนะครับเราเดินตรงอย่างเดียว คงจะไม่มีอะไรให้สำรวจหรอกเพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชัน demo นะทุกคนข้างหน้ามีไดโนเสาร์อีกแล้ว ก็เจอไดโนเสาร์ตัวเดิมๆนี่ชาร์จ ไอ้ กระเด็นไปหนึ่งเอายังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายแล้วก็ combo ชุดใหญ่ เดี๋ยวเรานี่แหละจะตายเรานี่แหละจะตายหิวเลือดก่อนปริงปริง หิวเลือดเสร็จแล้วก็ตีหนักตีหนัก ตีหนักเลย กระโดดทุบได้ไหมมันไม่ยอมทุบให้มันไม่ยอมกระโดดทุบให้เราจะตายอีกแล้วนะทุกคนหิวเลือดแป๊บ เรียบร้อยเหมือนเราจะ up stat ได้นะทุกคนนี่เรามี stat ให้ up นะครับเราเพิ่มเลือดได้นิดหน่อยแล้วก็เพิ่มไปเลยดิแล้วก็เพิ่ม damage เข้าไป เพิ่ม mana อีกสักหน่อยนะแล้วก็เพิ่ม stamina อย่างละหน่อยโอเค damage เนี่ยเพิ่มเยอะๆ damage ขอแรงๆเลยเอา up ตันไปเลยหมดแล้วหมดเกลี้ยงนะทุกคน SP เราหมดแล้วนะครับเรา up เพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเราก็เจอจุด save ไงขออนุญาต save แป๊บหนึ่งเรียบร้อยเลือดเต็ม mana เต็มแถมขวดเลือดเพิ่มมาเป็น3หลอดโอ้โหนี่ตัวอะไรนี่พี่ทำไมเหลือแต่กระดูกล่ะโธ่จะมากัดคอเราไหมเนี่ยโอ้โหตัวโคตรใหญ่อะทุกคนดูดิดูจากหัวกะโหลกมันแล้วอะมันน่าจะแบบกัดทีเดียวเราตายม่องเท่งไปเลยนะครับอุ้ยเจอแล้ว บอส คน X ไอ้หมอนี่ชื่อ X X หรอ X X หรอ เจอพลังขึ้นเต่าแล้วหน่อยเป็นไงล่ะเจอสเปดฟัน มาดิโดนไปหลอดนึงเอ้ยคิงหลบคิงหลบเดี๋ยวโอ้โห body block body block มาดิ combo อย่างแรงอย่างแรงโคตรกิ้งหลบก่อนกิ้งหลบ เกือบตายหิวก่อนงานงอกแล้วยังไงเราชาร์จทำไม่ฮ่าไปหนึ่งดอก กลิ้งหลบไปหนึ่งทีเราดูท่ามันก่อนนะนี่ กลิ้งหลบ เจอมันกระซวกฟันไงเจอมันกระซวกฟันยา โอ้ยโอ้ยเราหลบยังไงเนี่ยเราหลบยังไงทันเราจะหลบยังไงให้ทันเรียบร้อยเราตายคาที่เลยบอสมันโคตรโหดเกินไปป้าเฮ้ยไหนมาใหม่ดิไอ้บอสนี้มันจะแน่สักแค่ไหนเชียวเรามาถึงเราชาร์จฮาเมฮาเม ฮ่า นี่จัดไปหนึ่งหลอดแล้วเราก็ขออีกหนึ่งหลอดเลยละกันแบบต่อเนื่องเล่นระยะนะทุกคนเล่นระยะมาดิ เอามาดิพร้อมพี่พร้อมไหมน้องเอ้ยอย่า เกือบไปแฟลชประกายแสง มา combo กิ้งหลบก่อนกิ้งหลบก่อนโอ้โห stamina เราลดโคตรไวเลยทุกคนเราต้องรอรี stamina ก่อนนะอย่าพึ่งนะต้องใจเย็นนะทุกคนเราต้องให้มันฟันไปก่อนให้มันฟันไปก่อนอย่าอุ้ยเดี๋ยวฟันเยอะเกินหมุนเยอะเกินพี่ต้องใจเย็นนะ พี่ต้องใจเย็นๆกับผมหน่อยนะไม่งั้นผมตายเอานะชาร์จ ฟัน โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วไงหิวเลือดต่อหน้าเลย หมุนตัว หมุนฟันสามทีใช่ไหมสามทีใช่ไหม combo เต็มคอมจอยนะ combo แบบเต็มคอมจอยฮิวก่อนเราจะโดน damage อีกไม่ได้นะแล้วไอ้เดี๋ยว ไอ้นี่ทุบทีเดียวใช่ไหมทุบทีเดียวก็โดนแล้วดิ เดี๋ยวนี่ทุบกี่ทีอันนี้ทุบกี่ที กลิ้งดิโหมันกลิ้งไม่ติดว่ะทุกคนไม่ไหวเลยมันกลิ้งทำไมกดกลิ้งไม่ติดมาขออีกรอบทุกคนรอบท้ายแล้วอันนี้รอบท้ายจริงรอบท้ายแบบจริงจังเลยเรามาชาร์จฟันก่อนเลยเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดนะเราต้องชาร์จฟันสองรอบถูกไหมถึงจะทำ damage ได้คุ้มค่าที่สุดอ่ะ จัดไปสองรอบดิขออีกรอบได้ไหมล่ะขอแบบคุ้มๆมาดิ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 มา combo แบบเต็มอัตราเลย มามีท่าไหนอีกไหม มันจะทำอะไรอีกมันจะทุบมันจะทุบทุบเหรอทุบ ทุบเหรอ กลิ้งดิ ทำไมเราไม่กลิ้งวะ เราชาร์จฟันไปก่อนเลยแล้วกัน เรากลิ้งหลบกลิ้งหลบมา มาดิมาดิมาดิ ชุดใหญ่ชุดใหญ่เอ้ยอย่าเดี๋ยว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  หิวก่อนหิวหิวหิวก่อนแฟดประกายแสงหลบหลบการโจมตีมัน หวด หวดแล้วเราก็รอนะ stamina เราหมดนะทุกคน ชิบหายแล้วไงหมุนตัวมาโอ้โหยังโดนอีกยังโดนอีกเหรอ มาหมุนหมุนหมุนใช่ไหม เราก็ชาร์จอาเมอาเม เป็นไงแล้วโดนอีกหลอดครึ่งหลอดแล้วใจเย็นใจเย็นมาฟัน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 เสยฟันเสยแล้วก็ทุบ มาทีละ combo ทีละ combo มาทานี้ชาร์จได้นะทุกคนชาร์จได้ก็แย่แล้วหนีหนี โอ้ยโอ้ยเราจะตาย กลิ้งหลบกลิ้งหลบกลิ้งหลบ เราต้องกลิ้งตามตลบไอ้ โอ้ชิบหายละชิบหายละทางตันทางตัน โดดทุบ อย่า เราโดนอีกทีเราก็จะตายแล้วมันก็จะตายเช่นกันมันก็จะตายเช่นกันเดี๋ยวจุกจุกจุก stamina ก่อนรีด stamina ออกมาโอ้ ไม่ไหว ทำไมจะเป็นแบบนี้เราจะตายอยู่แล้วโอ๊ยมารอบนี้ขอตึงๆทุกคนชาร์จก่อนเลยอันดับแรกชาร์จก่อนได้ปูดเว้ยชาร์จก่อนได้ปูดมาดิ เอาไม่ถึงชิบหายแล้วไงเสียฟรีเลยไม่ถึงชาร์จตี เต็มหน้าวิ่งถอยวิ่งถอย ชาร์จตี ไม่พ้นเว้ยไม่พ้นก็เสยหน้าไปดิเสยหน้าไปดิ หลบหลบ หลบใจเย็นหิวก่อน อย่ามันขวดนะมันทุบแล้ว ยังไงแล้วโดนแบบแน่นๆโดนแบบแน่นๆเดี๋ยว ขอกลับไปจุด save ได้ไหมพี่ ขอผมกลับไปจุด save ก่อนอยู่เลือดได้ไหมเนี่ยจุดเนี้ย stamina เต็มเปี่ยม <laughs> มาดิเราอยู่กับจุด save นี่แหละมา ตี ชา ตีฟันประกายแสง มาฟันประกายแสงกลิ้งหลบกลิ้งหลบก่อนหิวหลบ มาเราก็ฟันไปดิฟันไปดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวติด เดี๋ยวติดรูเฮ้ยเพื่อ เราติดรูเฮ้อเฮ้ออ้าวเจอจุดบั๊กนะคนได้แล้วไงชาร์จเลยงานเนี้ยชาร์จเลย ฮามิฮามิฮ่านี่ไงมาดิมาดิฮามิฮามิ ฮ่า นี่ไง โดน damage ไปเรื่อยๆนะเราทำ damage เรื่อยๆนะฟรีละงานเนี้ยผมไม่ได้โกงนะทุกคนเกมมันเป็นแบบนี้เองนะผมไม่ได้โกงแต่อย่างใดผมไม่ได้โกงเลยมา โดนไปเน้นๆโดนดอกนี้ โดนดอกนี้อีกดอกนึง ไม่ เรียบร้อยไอ้โอ้โหนึกว่ามันจะโดดมาใส่เมื่อกี้นึกว่ามันจะโดดมาใส่แล้ว มา ชาร์จฟัน เรียบร้อยขอฮิวก่อนทีนึงขอฮิวก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็หาเมหาเม นี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วทุกคนรออีกนิดนึงรออีกนิดนึงชาร์จอีกทีนึงนิดนึงมา เอ้ย ใช้ทีละ5ใช่ไหมลงมานี่เลยพี่ขอชาร์จอีกทีนึงชา ดปู้ มาดิเฮ้ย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 โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกมดีเกมดี อย่าให้เกมมันเป็นแบบนี้สิพี่อย่าให้เกมมันเป็นแบบนี้นี่ไงปักหัว เรียบร้อยทุกคนว้าว โอเค โคตรดูเดือดตรงไหนวะเฮ้ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับเกม DinoBlade นะครับใครที่อยากลองเล่นก็ไปโหลด demo มาเล่นกันได้เลยนะสำหรับท่านใดที่ดูอย่างตอนนี้เราชื่นชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวเกมหน้าเป็นเกมอะไรนั้นไว้รอรับชมกันได้ที่ช่อง MeesombutGamer เลยนะครับผมวันนี้กระผม MeesombutGamer ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะสวัสดีครับ